รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่ายสามโมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับและอย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วยนะครับจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราจะสดก็ได้จะฟังย้อนหลังก็ได้แล้วก็เป็นช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลยครับคุณผู้ฟังครับสำหรับช่วงนี้ครับทางกองทุนบัวหลวงขอเชิญร่วมเสวนา Investment Workshop ตอนใช้จ่ายอย่างฉลาด Smart Spending สำหรับคนวัยทำงานอายุระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบห้า ปีนะครับงานจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแห่งใหม่ห้อง บี เจ็ดศูนย์สอง ถึง บี เจ็ดศูนย์สาม ชั้น เจ็ด อาคาร B มารถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที มาขึ้นที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมและมาออกที่ทางออกที่สามนะครับในงานนี้จะมีกิจกรรมดีๆจากกองทุนบัวหลวงที่อยากสนับสนุนให้ครอบครัวไทยมีความมั่นคงทางการเงินพบกับกิจกรรมเวิร์กช็อปรูปแบบใหม่ที่ไม่ได้จบแค่การฟังแต่สามารถร่วมลงมือทำและนำมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริงด้วยความเข้าใจพร้อมกับเยี่ยมชม Investment Discovery Museum พิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุนแห่งแรกของไทยงานนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่รับจำนวนจำกัดนะครับสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด แล้วกดแปดนะครับนอกจากนั้นครับช่วงนี้ทางกองทุนบัวหลวงเตรียมที่จะเสนอขายกองทุนใหม่นะครับกองทุน B Income กองทุนเปิดบัวหลวง Income นะครับเป็นกองทุนรวมผสมนะครับที่กระจายการลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภททั้งในและต่างประเทศเตรียมจะ ไอ พี โอ ในวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแจ้งให้ทราบต่อไปสำหรับกองทุนเปิดบัวหลวง Income หรือ B Income จากทางกองทุนบัวหลวงนะครับทุกแหล่งรายได้ที่คุณต้องการเราจัดสรรให้ B Income กองทุนบัวหลวงครับ บางจากร่วมโครงการเพิ่มสัดส่วนการใช้น้ำมันไบโอดีเซลนะครับโดยคุณธนชิตมกรานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัทบางจากไบโอฟูเอลจำกัดร่วมลงนามในโครงการสนับสนุนการเพิ่มสัดส่วนการใช้น้ำมันไบโอดีเซลให้สูงขึ้นซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือว่า เอ็ม เทค กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช และกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือว่าพพกระทรวงพลังงานโดยการนำเอาเทคโนโลยี H-Frame ระดับโรงงานสาธิตในประเทศไทยที่สามารถผลิตไบโอดีเซลคุณภาพสูงมาขยายผลให้เป็นทางเลือกหนึ่งเพื่อสนับสนุนการใช้ไบโอดีเซลในสัดส่วนที่สูงขึ้นและสอดรับกับข้อเสนอของกลุ่มบริษัทผู้ผลิตรถยนต์โดยจะนำร่องโครงการโดยการนำเอาเชื้อเพลิงไบโอดีเซล บี สิบ ไปทดลองใช้กับรถยนต์ของหน่วยงานรัฐณโรงแรมปรินซ์พาเลซกรุงเทพเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็ขอแสดงความชื่นชมบางจากเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับเชิญใช้ชีวิต smart ไปกับ Susco Smart Member สมัครฟรีครับง่ายๆเพียงแค่แจ้งหมายเลขโทรศัพท์ก็เป็นสมาชิกได้แล้วนะครับโครงการสมาชิกสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสดและแลกของรางวัลตามโปรโมชั่นจาก Susco เติมน้ำมันทุกชนิดหรือแก๊ส แอล พี จี หนึ่ง ลิตรรับไปเลยหนึ่งคะแนนสะสมจนครบห้าร้อยคะแนนแลกส่วนลดเติมน้ำมันห้าสิบบาทและเมื่อสะสมจนครบ ห้าพัน คะแนนแลกส่วนลดเติมน้ำมันได้ถึง หนึ่งพัน บาทโดยมีอายุคะแนนอยู่ได้ถึงสามปีสมัครได้แล้ววันนี้ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโกสาขาที่ร่วมรายการและ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัสโก ดอท ซีโอ ดอท ที เอช และติดตามข่าวสารได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Facebook Susco Fanpage Susco น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 บลจ.ทาลิสครับบลจ.ทาลิสแนะนำสองกองทุนรวมได้แก่กองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุนเป็นกองทุนที่มีนโยบายลงทุนในหุ้นทั้งหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ลงได้ทั้งเซ็ตและก็ใน เอ็ม เอ ไอ นะครับแต่ว่าต้องเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีโดยจะลงทุนในหุ้นในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนส่วนอีกกองหนึ่งก็คือกองทุนเปิดทาลิส มิดสมอลแคปหุ้นทุนเน้นลงทุนในหุ้นกลางและเล็กเป็นหลักนะครับพูดง่ายๆก็คือเน้นการลงทุนในหุ้นนอก เซ็ต ห้าสิบ เป็นหลักนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งสองกองนี้ของทางบลจ.ทาลิสเป็นกองที่มีนโยบายไม่จ่ายเงินปันผลทั้งสองกองลงทุนขั้นต่ำเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจกองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุนหรือกองทุนเปิดทาลิสมิดสมอลแคปหุ้นทุนสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 สนใจก็เชิญติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปดูกรณีศึกษาของ XO หรือว่า Exotic Food จำกัดมหาชนนะครับไปดูแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจอาหารไปดูแผนในการสร้างความแข็งแกร่งและความเติบโตของ XO ในปีนี้ด้วยผมเชิญกรรมการผู้จัดการบริษัท Exotic Food จำกัดมหาชนคุณจิตติพรจันทรัตน์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณจิตติพรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับคุณจิตติพร
ครับผมขอบคุณที่เชิญมาครับ
ก่อนอื่นช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าสินค้าของทาง Exotic Food จำกัดมหาชนเนี่ยทำซอสนะหรือว่าทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารสักกี่ประเภทแล้วก็มีแบรนด์ไหนมียี่ห้ออะไรบ้างครับคุณจิตติพร
ครับ ได้ครับก็บริษัทของเรา Exotic Food นะครับก็เราก่อตั้งมาเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ
อืม
ตอนนั้นก่อตั้งมาจุดมุ่งหมายก็เพื่อส่งอาหารไทยออกไปต่างประเทศ Target Group ของเราอยากขายพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือจะเป็นพวก Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่า Gourmet Market หรือวิลล่าเป็นต้นนะครับ
ครับ
บริษัทเรามีอยู่ เจ็ด ยี่ห้อหลักด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยยี่ห้อ
อืม
Exotic Food อันนี้ก็ชื่อบริษัทนะครับ
ครับ
ยี่ห้อไทยพรายนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อสองของเรา
ครับ
ยี่ห้อ Flying Goose เรียกว่าเป็นยี่ห้อที่สามก็ได้นะครับ และยี่ห้อน้ำเรามีอยู่สี่ยี่ห้อคือ
ครับ
Coco Water Aloe Water Goji Water กับ Cocoloto นะครับ
อืมนี่คือเจ็ดแบรนด์ด้วยกันใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
ปัจจุบันเนี่ยส่งออกไปขายต่างประเทศเท่าไหร่ขายไปในเท่าไหร่สัดส่วนเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ครับ เราส่งออกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็เรามีลูกค้าอยู่มากกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก ก็คือส่งออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประเทศมีขายอยู่แค่สยามพารากอนกับเอ็มโพเรียมนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองอะครับ
อ๋อส่วนใหญ่เนี่ยผลิตเพื่อขายต่างประเทศเกือบทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่งออกเกือบทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ คือคนไทยไม่ค่อยได้กิน
ใช่ คนไทยไม่ได้ทานครับ
<laughs>
ก็คือจริงๆรสชาติของเราจะเป็นรสชาติที่ทำมาเพื่อฝรั่งอยู่แล้วอะครับ
ครับนะแล้วที่บอกว่าตลาดส่วนใหญ่อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่ไหนสัดส่วนเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ทวีปใหญ่สุดของเราคือทวีปยุโรปนะครับ ขายไปประมาณปีที่แล้ว
อืม
หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ไปทวีปยุโรปนะครับ
อืม
อยู่ในทวีปเอเชียนี่คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายบริษัทครับ
ครับ
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปอเมริกานะครับ
ครับ
แล้วก็คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือทวีปที่เหลือประกอบไปด้วยออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ตะวันออกกลางเป็นต้น แอฟริกาอย่างนี้นี่คือทวีปที่เหลือนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า
ครับผม
Exotic Food เนี่ยส่งสินค้าไปขายที่ไหนบ้างนะครับคุณจิตติพรบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยไปขายที่ยุโรปเป็นหลักเลย
ใช่ครับหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่เป็นยุโรปนะฮะ รองลงมาก็เป็นอเมริกาประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับใช่ครับ
ที่เหลือก็เป็นเอเชียด้วยกันนะครับ
ครับใช่ครับ
แล้วก็ที่อื่นๆเพราะว่ากระจายออกไปประมาณสักหกสิบกว่าประเทศทั่วโลกนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นซอสซะเป็นส่วนใหญ่ป่ะครับคุณจิตติพร
อ๋อก็คือบริษัทเรามีสินค้าอยู่ห้ากลุ่มหลักด้วยกันนะครับ
ครับ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม Dipping Sauce อันนี้คือกลุ่มหลักของเราเลยคิดเป็นยอดขาย หกสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายปีที่แล้วนะครับ
ครับ
กลุ่มที่สองนี่เป็นพวก Cooking Paste จาก Coconut Product นะครับอันนี้คิดเป็นประมาณ
อืม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายบริษัท
ครับ
กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มน้ำนะครับก็พวกน้ำมะพร้าวน้ำอะไรพวกนี้ครับคิดเป็นประมาณสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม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 
ของยอดขายบริษัทนะครับกลุ่มที่สี่นี่เป็นพวก
ครับ
Ready Meal ก็คืออาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทานนะครับอันนี้คิดเป็นแค่
อืม
หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายบริษัท
ครับ
กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มอื่นๆหรือ Other พวกที่เราซื้อมาขายไปแบบพวกผักผลไม้กระป๋องเป็นต้นนะครับอันนี้คิดเป็นเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ของยอดขายบริษัทครับ
เอ่อครอบคลุมประมาณห้ากลุ่มหลักๆด้วยกันใช่ไหมครับคุณจิตติพร
ใช่ครับถูกต้องครับ
เอาละครับนี่เราคงเห็นหน้าตาของ
ครับ
Exotic Food จำกัดมหาชนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
สัญลักษณ์ในตลาดของเขาก็คือ XO นั่นเองนะครับ
ครับใช่ครับ
นะ คุณจิตติพรครับช่วยคุยให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่าแนวโน้มการเติบโตของประเภทซอสปรุงรสเนี่ยในตลาดต่างประเทศกันแล้วกันเพราะส่วนใหญ่เนี่ยของคุณส่งไปขายต่างประเทศเป็นหลักถูกต้องนะครับเอ่อแนวโน้มการเติบโตของสินค้าประเภทซอสปรุงรสเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยแนวโน้มจากนี้ไปเนี่ย
ใช่ครับ ใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมครับ
มันจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ตลาดเป็นยังไงแล้วก็แนวโน้มเนี่ยจะดีไหมครับคุณจิตติพร
ได้อย่างนี้ผมขออนุญาตวาดภาพรวมๆตลาดให้ก่อนนะครับทุกคนก็รู้จักยี่ห้อคิคุมานใช่ไหมครับยี่ห้อที่ว่าเราใช้ซอสซีอิ๊วจากญี่ปุ่น
เออได้ได้ อ่า ครับ อ่า
ยี่ห้อนั้นยอดขายปีที่แล้วแสนกว่าล้านบาทนะครับ
โอ้โห
ยี่ห้อไฮซอสมะเขือเทศเขาเพิ่งไปทำ
อันนี้รู้จักกัน
เอ็ม แอนด์ เอ มายอดขายปีที่แล้วของเขาเก้าแสนกว่าล้านบาท
อืมเก้าแสนกว่าล้านบาทเหรอโอ้โห
สองบริษัท ถูกต้องครับปีที่แล้วยอดขายสองบริษัทนี้รวมกันล้านล้านบาท
ครับ
แต่จริงๆคนที่ทำซอสปรุงรสหรือพวกซอสน้ำจิ้มครับทั่วโลกมีเป็นหมื่นๆบริษัทเพราะฉะนั้นจริงๆตลาดนี้ใหญ่เป็นหลายๆล้านล้านบาทนะครับเพราะว่าแค่สองบริษัทก็ล้านล้านบาทเลยใช่ไหมครับ
อืม <chuckles> ครับ
แล้วเป็นตลาดที่ใหญ่มากส่วน Exotic Food ปีที่แล้วยอดขายประมาณแปดร้อยหกสิบล้านบวกลบซึ่งเป็นส่วนเล็กมากสำหรับในตลาดที่ใหญ่มาก
ครับ อืมๆ ครับ
ตอนนี้นะครับแล้วถ้าคิดภาพส่งออกใช่ไหมครับก็มีนักลงทุนหลายคนเคยถามเราก็พยายามไปเก็บตัวเลขมาโดยการใช้พิกัดนะครับแต่พิกัดบางทีก็ไม่ครบเพราะว่าซอสบางอันก็อยู่ไม่อยู่แต่คร่าวๆก็แล้วกันปีที่แล้วยอดขายส่งออกซอสจากประเทศไทยประมาณ
อา อืม ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ
อืมอืมๆ
ซึ่ง XO เป็นแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ
ครับ
ปี สองพันสิบห้า มา สองพันสิบหก ตลาดโดยรวมโต สี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ XO โต สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับหมายความว่ายังโตได้อีกเยอะอย่างนั้นใช่ไหมคุณจิตติพร
ครับผม ใช่ครับก็คือตลาดส่งออกตัวเลขจากในประเทศไปนอกประเทศเราก็ยังเป็นแค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าตลาดโลกทั้งโลกก็เป็นหลายล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นเราเป็นแค่แปดร้อยกว่านี่คือมันเล็กมากจนไม่สามารถวัดได้นะครับ
อืม ครับ นะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยยังมีอัตราการเติบโตได้อีกเยอะเลยสำหรับตลาดซอสปรุงรสที่ส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ผมมั่นใจครับ และใครที่ทำซอสไม่ว่าอยู่ประเทศอื่นเขาก็คงจะขายได้เพิ่มขึ้นแน่นอนครับ
อืม ครับเอาละครับกลับมาดูตัวของ Exotic Food จำกัดมหาชนหรือว่า XO กันหน่อยนะครับย้อนไปดูผลประกอบการปีที่แล้วปีห้าเก้าออกมาได้ตามเป้าไหมคุณจิตติพร
ครับ คือ top line นี่ตามเป้านะครับ แต่ bottom line นี่มันรู้สึกว่าจะไม่ได้ตามเป้านะครับ เพราะเราก็มีเหตุผลอย่างนี้ผมขอพูดถึง top line ก่อนเลยนะครับ
ดีครับดี
top line ยอดขายปี สองพันสิบห้า อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้าน ปี สองพันสิบหก อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้าน เพิ่มขึ้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมครับ
ครับ แต่ส่วน bottom line นี่ net ของเราปี สองพันสิบห้า อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดแปด ล้าน
ครับ
ปี สองพันสิบหก อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านนะครับ อันนี้ลดลงนะครับ
อืมอืมอืม
ลดลงประมาณเกือบ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เออเออสาเหตุที่ลดลงเนี่ยเป็นเพราะอะไรล่ะครับ
ซึ่ง ครับ สาเหตุง่ายๆหลักๆก็คือว่าตอนแรกโรงงานเราสมควรเสร็จประมาณปลาย คิว สองนะครับแต่ว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โรงงานในแห่งแรกเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่แหลมฉบังครับ
อยู่แหลมฉบังแล้วกำลังจะสร้างอีกโรงหนึ่งใช่ไหมครับ
โรงที่สองสร้างเสร็จแล้วครับ อยู่อมตะซิตี้ที่ระยองครับ
อ๋อแล้วเกิดอะไรขึ้นกับโรงที่สอง
ครับ โรงที่สองจริงๆตอนแรกต้องเสร็จ คิว สอง ประมาณเอ็น
เออ
คิว สอง มันก็เลื่อนมาเรื่อยๆครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเลื่อนมาเรื่อยๆมันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่ว่า
อืม
cost overrun แบบว่าที่เก่ายัง operate อยู่ ที่ใหม่ก็ต้องจ้างคนมาใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอโรงงานเริ่มส่งออกได้ก็จะมีต้องตัดค่า
ครับ
ดีพรี
อืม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 
แล้วก็มีของที่ต้องทำลายจากโรงงานเก่า บวกไปบวกมามันเลยทำให้ bottom line เราออกมาดูไม่ค่อยดีอย่างที่ตอนแรกเราคาดไว้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสาเหตุหลักที่ผลประกอบการปีห้าเก้าลดลงเมื่อเทียบกับปีห้าแปดเพราะว่าเกิดความล่าช้าในการก่อสร้างแล้วเสร็จของโรงงานแห่งที่สองอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ เริ่มส่งออกเดือน สิบสอง ปีที่แล้วครับ แต่เพิ่งเริ่มส่งนะครับ ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีต้องแรมอัพอยู่ คงต้องใช้ประมาณ หก เดือนแรกของปีนี้ครับ อย่างน้อย
ครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทาง Exotic Food เนี่ยมีโรงงานกี่แห่งต้องบอกว่ามีสองแห่งอยู่ที่แหลมฉบังกับอยู่ที่อมตะที่ระยองนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีสองโรงก็เป็นสองแรงแข็งขันกำลังการผลิตก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยใช่ไหมครับคุณจิตติพร
ครับ ใช่ครับ
คุณจิตติพรในฐานะกรรมการผู้จัดการของ Exotic Food จำกัดมหาชนเนี่ยช่วยสรุปจุดแข็งสำคัญของ Exotic Food จำกัดมหาชนหรือ XO ให้ผมซะหน่อยได้ไหมคุณจิตติพร
ได้ครับเอาข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกก็คือถ้าซื้อ Exotic Food เราเป็นเหมือน one stop shop นะครับ หรือว่า one stop brand ก็คือว่าไม่ว่าคุณอยากทำอาหารจานไหน
อืม อืม
เราก็มีสินค้ามากกว่า สามร้อย เอส เค ยู เพราะฉะนั้นคุณทำได้แน่นอน
อืม
อันนี้มันจะช่วยได้ว่าเวลาเราไปตั้งเชลฟ์ใช่ไหมครับ ลูกค้าเราซื้อไปก็จะซื้อสินค้าเราไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รายการใช่ไหมครับ
อืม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 
แล้วเขาก็จะวางหน้ากระดานกินที่ประมาณเมตรสองเมตร แล้วก็มีที่ประมาณ สามสี่ ชั้น เพราะฉะนั้นเวลาคนเดินผ่านอยู่ในซุปเปอร์ก็จะเห็นของที่ว่าค่อนข้างชัดเจนว่ามียี่ห้อเนี้ย ถ้าอยากซื้อสินค้าไทยโอ้ยี่ห้อนี้มีสินค้าเยอะแยะมากเลย น่าจะน่าสนใจซื้อได้อะไรอย่างนี้ ข้อที่สองเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับพวกมาตรฐานการผลิตนะครับหรือมาตรฐานพวก
อืมอืมอืม
quality certificate เราไม่ใช่บริษัทแรกที่ผลิตซอสพวกนี้แต่เราเป็นบริษัทแรกที่ยกตัวอย่างได้มาตรฐาน
ครับ
เอช เอ ซี ซี พี ไอเอฟเอส
อืม
สำหรับผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มไก่นะครับ ผมคิดว่าสองข้อนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างสำคัญและเราก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการออกแบบฉลาก
อ่า อ่านะครับอันนี้คือจุดเด่นสำคัญของทาง XO นะครับเอาละอีกฝั่งหนึ่งบ้างเดี๋ยวจะหาว่าเชียร์กันเกินไป
ครับ ครับ ครับ
<laughs> นะฮะ
ครับ
อะไรคือความเสี่ยงในการทำธุรกิจของ XO จะเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างครับฝั่งความเสี่ยงครับ
ก็มีสองข้อหลักๆก็คือข้อแรกก็คือ raw mat นะครับ raw mat อาจจะราคาขึ้นลงแล้วเหวี่ยงแต่เรา
อืม เรื่องของวัตถุดิบ
ใช่ครับเพราะว่าวัตถุดิบหลักของเราคือน้ำตาลกับพริกแต่วิธีเราแก้ไขปัญหานี้ก็คือเราเซ็น
อืม
yearly contract กับน้ำตาลนะครับเราซื้อมิตรผลกับน้ำตาลขอนแก่นนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ก็คือเราจะเซ็นโควต้าไว้เลยว่าปีนี้ใช้กี่พันตันก็อันนี้ราคาก็จะล็อกไว้ตั้งแต่ต้นปี
ครับ
ราคาขึ้นลงหลังจากนั้นก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
เอาแล้วพริกอ่ะ
เสร็จแล้วพริกที่เราใช้เยอะๆของเราจะออกประมาณเดือนสองเดือนสามของทุกปีนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เราก็จะมีนายหน้าที่ซื้อพริกให้เราเราก็จะให้ target เขาอยู่แล้วว่าปีหนึ่งเราต้องใช้พริกเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ
วัตถุดิบหลักของเรานี่เราจะ fix ไว้อยู่แล้วอันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเค
ครับ ครับ
ข้อสองก็คืออาจจะมีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งถ้าเคยกลับไปดูบริษัทเคยขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนมีคิวหนึ่งที่ขาดทุนเยอะๆรู้สึกปีสองพันสิบสี่มั้งครับก็หลายล้านอยู่
อืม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  ครับ ครับ
อันนี้เราแก้ไขปัญหาโดยการเปลี่ยน currency ในการส่งออกของเราตอนนี้เราส่งออกเป็นเงินบาท ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เงิน
ครับ
ยู เอส สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เงินยูโร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น
อืม
เราก็จะไม่ค่อยมีความเสี่ยงเรื่องค่าเงินขนาดนั้น
ครับ
ครับผม
นะอันนี้คือความเสี่ยงหลักๆนะครับก็มีประมาณสักสองข้อความเสี่ยงจากเรื่องวัตถุดิบแต่ส่วนใหญ่ก็ทำ
ใช่ครับ ครับ ครับ
contract กันระยะยาวไว้แล้วล่ะนะครับแล้วก็ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งปัจจุบันก็เริ่มมีการหันมาขายสินค้าในหลาย
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช้บาทมากขึ้น
currency มากขึ้นขายเป็นสกุลเงินบาทก็มีสกุลดอลลาร์ก็มีสกุลยูโรก็มีนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับครับ
อ่า ทีนี้ครับมาพูดถึงแผนในปีนี้บ้างดีกว่าปีหกสิบนะครับปีนี้ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างและแผนในการที่จะสร้างความเติบโตทั้งตลาดต่างประเทศและในประเทศเนี่ยคุณจิตติพรจะทำยังไงบ้าง
ครับ ครับได้ครับถ้าใครที่เคยติดตาม XO ก็จะจำได้ว่า XO บอกว่าพอโรงงานใหม่เสร็จจะโต สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปีที่แล้วปี สองพันสิบหก เราบอกจะโตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็โตได้เกิน
ครับ
แต่พอมาปีนี้ตอนต้นปีโรงงานเราค่อนข้าง delay และถึงตอนนี้เริ่มผลิตได้แต่ต้องใช้เวลา ramp up อาจจะต้องใช้ประมาณ หก เดือนแรกของปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ มันก็ทำให้งบเราออกมาไม่ค่อยดี
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยขอตั้งเป้าปีนี้ไว้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ
เดี๋ยวนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่ำไปป่ะคุณจิตติพร
ครับก็ผมเข้าใจครับหลายคนก็ทักว่าเฮ้ยคุณมันต่ำไปแม่คุณเคยตั้งสูงกว่านี้ใช่ไหมนี่มันดูต่ำมากเลยโรงงานคุณจะเสร็จแต่ผมก็จะบอกว่าเพราะว่าตัวบริษัทเองเราก็รู้สึกผิดหวังว่าทุกอย่างที่เราตั้งเป้ามาเกี่ยวกับเรื่องโรงงานทุกอย่าง
อ่าอ่า อืม
delay และทำให้มันมี cost เพิ่มขึ้นเยอะมากทำให้บริษัทเน็ตกำไรน้อยลงเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เรายังรู้สึกว่ายังตรงเป้าก็คือยอดขายเรา
ครับ อืม
top line นะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยขอตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ
ครับ
เพื่อว่าเรามั่นใจว่าตัวเลขเนี้ยมันเป็นไปได้แน่นอน เราไม่อยากตั้งอะไรแล้วเดี๋ยวถึงเวลามาบอกโอ้
อ่า ครับ
by the way เป็นไปไม่ได้
อืม
เขาก็จะบอกโอ้ยทุกอย่างตั้งเป็นไปไม่ได้หมดเลย
<clears throat> คุณจิตติพรที่ตลาดต่างประเทศเนี่ยยังเน้นที่ยุโรปเหมือนเดิมไหมหรือจะไปเพิ่มสัดส่วนที่ตลาดใหม่ที่ไหนเพิ่มขึ้นบ้าง
ครับก็คือของเรา five year plan เราคือเราอยากทำ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือยุโรปอาจจะลดลงมาเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือของโลกก็คืออเมริกาทวีปอื่นๆ และทวีปเอเชียขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าเพราะฉะนั้นแผนก็คือว่าจะกระจายตลาดออกไปมากขึ้นนะครับ
ครับใช่ครับ
อ่ายุโรปจะเคยเป็นตลาดใหญ่มากๆก็จะพยายามลดลงเหลือครึ่งหนึ่งและที่เหลือก็กระจายไปยังเอเชียกระจายไปยังสหรัฐ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วก็ตลาดอื่นๆมากขึ้นด้วยในอนาคตนะครับเอาละครับคุณจิตติพรมีอะไรจะฝากไปยังผู้ถือหุ้นมีอะไรจะฝากไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ก็คือถ้าใครเคยติดตาม XO ก็จะเห็นว่า XO ตอนครึ่งปีแรกของปี สองพันสิบหก ทุกอย่างก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับ กำไรก็มาดี
อืม
โรงงานก็จะเสร็จ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะมาแล้ว แต่พอโรงงานเราดีเลย์
อ่า
ด้วยหลายๆสาเหตุด้วยกัน ก็เลยทำให้
ครับ
โรงงานเริ่มเปิดและส่งออกช้าไปประมาณหก
อืม
เดือน
ครับ
เออ และโรงงานก็มี over budget ด้วย
อืม
เสร็จหลังจากนั้นมันก็มี cost overrun ซึ่งอันนี้มันทำให้ net ออกมาดูไม่ดี ซึ่งบริษัทก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็ครึ่งปีแรกปีนี้บริษัทก็ขอเวลาเพื่อจัดการทุกอย่าง ramp up โรงงานให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นบริษัทก็จะพยายามกลับมาทำให้ยอดขายได้
ครับ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีถัดๆไปนะครับ
อืม
ซึ่งตลาดจริงๆเป็นตลาดที่ใหญ่อยู่แล้ว แต่ตอนนี้โรงงานอาจจะต้องเอาโรงงานตัวเองให้เรียบร้อยก่อน
ครับ ครับ
ถ้าโรงงานเรียบร้อยทุกอย่างก็จะดีในอนาคตนะครับ
ครับ XO เนี่ยตกลงเป็น
ครับผม
growth stock หรือว่าเป็น dividend stock กันแน่ครับ
ผมคิดว่าเราอยากเป็น growth stock นะครับที่จ่าย dividend ด้วย
อืม
เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเป็นงั้นจะดีกว่านะครับ
เพราะฉะนั้นตั้งเป้าถ้าเป็นไปได้อยากเป็นทั้งสองอย่างเลย
ใช่ครับ
ทั้ง growth stock แล้วก็ dividend stock ไปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาแล้วก็ขอให้สามารถทำได้ทะลุตามเป้าที่วางไว้แล้วกันนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณจิตติพรครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณยุทธนาครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณจิตติพรจันทรัตน์กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็กโซติค ฟู้ด จำกัดมหาชนหรือ XO นะครับให้เกียรติมาคุยแล้วก็มาให้ความรู้กับเราขอบคุณมากๆเลยนะครับและอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามเรานะครับก็คือทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana อย่าลืมช่วยเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ฟังครับผมยุทธนาจะกลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน